Play Store on the Beach เอาละครับ Play Store ของเรานะครับ On the Beach แบบนี้ครับ หลังจากที่เล่นเกมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เหนื่อยไหมครับคุณตูนครับ
ดูหน้าเนี่ย
<laughs> หน้าคุณยังสดใสอยู่เลยนะ
โอ้ยนี่สดใสเหรอครับ
สดใส
โอ้ยหน้าหัวเหมือนเปื่อยมาจากสระว่ายน้ำโอ้ย
ผมว่าน่าจะเปื่อยจากอย่างอื่นที่สะสม
คุณโด่งครับ
ครับ
มา
ตอนเราไปถึงร้านนี้ครับผม
ครับ
ตูน นอนรอในรถกับพี่ก่อนแล้วกัน หาแนวร่วม
ไม่คือหลังจากที่เรานะครับไปเล่นเกมมาเรียบร้อยแล้วสาวๆก็คงจะเริ่มหิวแล้วใช่ไหมคะ เริ่มหิวแล้วนะครับ เราก็เลยพามานะครับเนี่ยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ที่ร้าน The Glass House ครับคุณแพนครับ
คุณแพนครับผม อันนี้ก็
คุณแพน
The Glass House นะครับผมก็ตั้งอยู่ที่พัทยานาจอมเทียนซอย
ครับ ครับผม
10 นั่นเองนะสำหรับใครที่ชื่นชอบร้านอาหารนะครับที่มีต้องบอกว่ามีบรรยากาศดีแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆที่นี่นี่เป็นอีกหนึ่งที่เลย
ครับ บรรยากาศดี แล้วคือร้านนี้พวกเราแอบทราบมาว่าเนยแจมเขาชอบเขาอยากจะมากันด้วยถูกต้องไหม
แอบอะไร
แอบแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เห็นว่าเฮ้ยคุณครับก็เนยแจมเขาอยากจะมาเราต้องทำกันบ้านนิดนึงเราก็เลยพาน้องๆเนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศนะครับมันจะมีแบบส่วนที่นั่งแบบริมชายหาดด้วยแล้วก็มี
อ่า คุณนี่ลำเอียงนะ
ทำไมอ่ะ
คุณลำเอียงนะหนุ่มกรีนนี่เขาบอกผมอยากจะไป
เอ้า
Walking Street มากๆเลยพี่แพนผมอยากจะไปดูนู่นดูนี่ทำไมไม่พาน้อง
เฮ้ย ครับ นั่น
พี่มันไม่ยอมรับ
เข้าไป
กินบอกว่ากินไม่ได้พูด
ความจริงอ่ะ
กิน คุณไม่พูด
ใช่ครับผม
เห็นได้เห็นได้โธ่
เอาไว้วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาสาวๆนะครับมาสัมผัส
ครับ
มนุษย์ใช้กำลัง
บรรยากาศแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆรวมไปถึงขนมที่ร้านนี้ด้วยแล้วก็
อืม
รวมไปถึงหนุ่มกรีนนะครับแล้วก็หนุ่มพาร์ทด้วยและก็คะแนนที่เราแข่งขันกันไปกับบทลงโทษที่จะต้องเจอบอกก่อนเลยครับสรุปคะแนนครับทีมสีแดงนะครับตูนแพงครับชนะไป2เกมได้เป็น2คะแนน
อืม ครับ
เกมสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มันแฟบ
มันแฟบ
พลังมันหมดไงมันแฟบ
ส่วนสีเหลืองกับสีเขียวนะครับแน่นอนหนุ่มๆแล้วก็สาวๆนะครับชนะไปคนละ1เกมฉะนั้นสีเหลืองกับสีเขียวครับได้ไปคนละ1คะแนน
อืม
เอาละฮะและทีมที่ชนะนะครับแน่นอนครับคุณแพนนะครับกับคุณตูนเนี่ยเราจะมีของรางวัลมอบให้ด้วย
อ๋อ
ส่วนผู้แพ้จะต้องเจอบทลงโทษแต่จะเป็นอะไรนั้นครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
ไป
เดี๋ยวพี่โด่งครับ
ครับผม
ทำไมครับ
คงไม่มีสะใภ้ใช่ไหมฮะ
เฮ้ย
แบบว่าอ๋อ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มีแน่นอน
แบบว่าผู้ชนะต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาอะไรเงี้ยไม่เอานะพี่
อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในครับที่ร้าน
ไม่มี
The Glass House เลยก็แล้วกันครับเพราะตอนนี้สาวๆเขาหิวกันแล้วด้วยครับพร้อมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูครับว่าบทลงโทษของเราจะเป็นอะไรครับแต่ว่าตอนนี้เราไปหาที่กันก่อนไหมแจม
ครับ ไป ไปหาที่ก่อนตอนนี้
ไปเลย
พักฟังเพลงก่อนเลยดีกว่าครับเชิญครับ
จัดให้กันเลยครับไปเลย
โลกมันอยู่ยากครับผม
ก็เป็นกันเป็นไงเป็นกันแค่เป็นเธอ
โลกมันอยู่ยาก